รถเทาลัมโบ ล้อสีเทากันหน้าสามหลังสองแหนบสี่แผ่น เว้าชัดซีทรงโคตรหล่อเลย วัยรุ่นสากเหล็กพิจิตรน้องวิทูลเขาสั่งลุงมา ขอเทาลัมโบนะลุง แล้วล้อหน้านี่นะลุงบอกเลยนะ ไม่มีวันตายนะคลาสสิกมากคือโปรวัน แต่นี่เป็นงานไทยนะ เอฟ ซี เห็นไหมความเนียนมาเลยมีนะ สีสันทุกอย่างนะ เอฟ ซี นะ สีเทากันนะ เป็นงานไทย ดี ทู นะ เอฟ ซี โคตรหล่อเลย นะครับ แปลงดุมนะ แปลงดุมนะ เอฟ ซี หกออกห้า ไม่ได้ใส่แดปเตอร์ ไม่ล้นด้วย เต็มสวยนะ ยางเป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด โปรวัน ก้อนกันแบะตั้งศูนย์ทุกอย่างเรียบร้อยนะ โช้คหน้าเปลี่ยนนะ เอฟ ซี เป็นวินเนอร์ปรับสี่นะ ใช้ทีเดียวแล้วจบนะ เอฟ ซี นะ จะขึ้นจะลงได้ตามใจชอบนะ เอฟ ซี นะครับ แล้วนี่นะ หน้าสาม เอฟ ซี หน้าสามหลังสองทรงออกมาเสมอเลยสวยนะเนี่ยแล้วโช้คหน้าเนี่ยเป็นวินเนอร์นะเนี่ยลุงถึงบอกว่าซื้อทีเดียวแล้วจบนะ เอฟ ซี มันคุ้มนะครับ แกน ยี่สิบ มิล เซ็ตมาเนี่ยสำหรับรถพวกนี้รถบรรทุกโดยตรงเลยนะ เอฟ ซี นะ แกนมันก็ใหญ่แล้วมันให้ตัวได้ดีนะ เอฟ ซี นะครับ ฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มเขียวนะ เอฟ ซี นะ เซรามิก เป็นไฮคูเซรามิกรอบคัน รถเทาลัมโบเป็นฟิล์มเขียวนะ เอฟ ซี นะ เบรกมือทุกอย่างใช้ได้ปกตินะ เอฟ ซี นะครับ เบรกมือเพราะว่าใช้ได้ปกติคือลุงใช้ลำนี้เป็นเพลา พี ซี อาร์ พี ซี อาร์ นะเพราะฉะนั้นเบรกมือเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอฟ ซี นะครับ เบรกมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอฟ ซี เนี่ยตึงเปี้ยแล้วไม่ต้องตั้งบ่อยๆ ลุงบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอ บี เอส ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีตัดสายไม่มีใส่กล่องหลอก และนี่นะเว้าชัดซีนะ เอฟ ซี นะครับ ซ้ายขวาเว้าชัดซีนะเนี่ยหล่อเลยทรงก็ได้มีช่วงลงด้วยนะ เอฟ ซี นะครับ คอกเนี่ยเป็นเมตรสามห้ามาตรฐานนะอ่ะอันนี้เป็นมาจากราชบุรีนะ หัวคอกเลทเต็ม คำว่าเลทเต็มคือมันต้องเต็มอย่างนี้นะ เอฟ ซี มันต้องเต็มทั้งชุดอย่างเงี้ยนะหน้าข้างทุกอย่างเลยทั้งแผงเลยเนี่ยเต็มนะครับ แขนเป็นแขนยาวนะเนี่ยนะครับ แขนเนี่ยคือคือถึงข้างหน้านะเนี่ยแขนยาวเมตรสามห้าจะเมตรเท่าไหร่บอกมาจัดให้ได้หมดนะ เอฟ ซี เหล็กด้านข้างเนี่ยไม่ใช่แป๊บเป็นเหล็กกาวไนท์นะครับ ความแข็งแรงเนี่ยมันถึงมีสูง ความยืดหยุ่นความแข็งแรงแน่นอนอยู่แล้วนะโอเคนะครับ แล้วล้อหลังนี่ก็สวยเนี่ยทรงข้างหลังนะ เอฟ ซี หลังสอง ลำนี้แหนบสี่แผ่นเอาอยู่สี่ตันห้า สี่ตันแปด ห้าตันสไลด์หูแหนบเก็บทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ มองด้านข้างไม่มีกวนใจเลย ปลายแหนบไม่มีทิ่มนะ เอฟ ซี นะ ข้างละสี่แผ่นแหนบสิบล้อสองงอเป็นสามมิลสิบสองมิลนะอ่าแล้วนี่หลังสอง เว้าชัดซีผ่าซุ้มเรียบร้อยแล้วไม่มีล้นด้วย เอฟ ซี สายหุบหุบไม่ลึกด้วยเต็มด้วย แขนสามสิบสองครึ่ง ออฟกระทะลงตัวหมดนะ เอฟ ซี นะ กระทะหลังใช้ขอบ สิบสี่ นะ เป็นกระทะกลึงขอบ สิบสี่ ของ พี ซี อาร์ นะครับ ความแข็งแรงรับประกันตลอดชีวิตอยู่แล้วนะ เนี่ยหนาทนนะ เอฟ ซี นะครับเพลาเป็น พี ซี อาร์ Gen สี่ ที่ลุงใช้อยู่นะนะครับ เบรกมือทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จานเจินเนี่ยมาจากโรงงานรันสต็อป เป็นงาน ซี เอ็น ซี งานไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาครอบแน่นอนอยู่แล้ว พี ซี อาร์ เนี่ยครับ เนี่ยน็อต นะครับ เป็นน็อตชุบนะ มันจะดูโอเคเลย เอฟ ซี แล้วดูสีดิ นี่เป็นสี ทู เค นะ ทำเหมือนเลยคู่หน้าเลย สีเท่ากัน ไม่มีเพี้ยนเลย เนี่ยใกล้เคียงเลยกับรถเลยนะ เอฟ ซี นะ หล่อนะครับ ดามล่างดามบนให้ครบนะ เอฟ ซี นะ ในส่วนของข้างบนนี่เป็นดามในนะครับ วิทูลเลือกที่จะเป็นดามในนะ เอฟ ซี ดามในข้อดีมันที่ว่ามันสามารถไปเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ ดามนอกนี่คือความแข็งแรงเลยนะ เอฟ ซี นะครับนี่ดามในนะ แล้วก็ย้อยหลังสี่ต้น ย้อยหลังก็เป็นทรงวัยรุ่นแซมเลดนะสี่ต้นนะครับ แล้วก็โซ่ทุกอย่างจัดไปให้ครบ ไม่ใช้ถอดได้นะ เอฟ ซี นะครับ นี่เพื่อความแข็งแรงนะ เวลาเปิดท้ายวิ่งนะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังนี่ก็สวยนะ เอฟ ซี นะครับ ลุงจะไม่ค่อยเล่นสีสันนะ นี่ครับ จะดูคลาสสิกเลย โช้คเป็น all step แกน ยี่สิบ มิล และเนี่ยแหนบข้างละสี่แผ่น สองงอเป็นสามมิตร เพลาเป็น พี ซี อาร์ นะครับ เรียบง่ายนะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เราไม่ต้องกลัวว่างานลุงนะ จะไม่ตรงปกนะ เอฟ ซี สั่งแบบไหนต้องได้แบบนั้นนะ ถ้าทำออกมาแล้ว ถ้างานลุงไม่ตรงปก เอฟ ซี ไม่ต้องจ่ายตังลุง